สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้มารีวิวค่ะมารีวิวผัด กุ้งใส่บรอกโคลีใส่แครอทนะคะใส่หน่อไม้ฝรั่งค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะอร่อยอร่อยมาทานด้วยกันนะคะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะเครื่องปรุงก็จะมีเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็จะมีผงชูรสครึ่งช้อนชาค่ะโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวแล้วก็พริกขี้หนูแห้งทอดค่ะอร่อยอร่อยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะมาทานด้วยกันนะคะ แซ่บๆน้ำกันด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะอร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะขอให้มีความสุขในเทศกาลวันสงกรานต์ค่ะแล้วก็เดินทางกลับ ไปทำงานอย่างมีสวัสดิภาพโดยสวัสดิภาพนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ